ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ผมอยู่ในเกม Attack on Titan นะครับ แบบคนเดียวครับแบบออฟไลน์ครับแบบไม่ใช่ออนไลน์นะครับนี่ก็คือ ผมจะมาสอนนะครับวิธีการใส่ครับใส่ หมวกใส่ชุด Minecraft อะไรประมาณนี้ใส่หมวกคริสต์มาสใส่หมวกม้านะนี่ ให้ทุกคนกดเข้าตรงนี้เนี่ยขีดๆด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนะเนี่ย โอเคกดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมวงให้ดูอีกตรงหนึ่งครับนี่นะ โอเคกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีแป้นพิมพ์ให้มาใช่ไหมครับเราก็กด NATAL ครับแบบนี้นะครับ ปุ๊บกดตรงกดตรงนี้นะเดี๋ยวผมวงให้ดู โอเคนี่กดออกนี่ใช่ไหมมันก็จะมีหมวกคริสต์มาสให้นะครับ ต่อไปนะใครอยากกด แบบไม่เอาอะนี่ เดี๋ยวผมวงให้ดูกดไป ปุ๊บนี่หมวกก็หาย ต่อไปหมวกม้านะ หมวกม้าก็ J J E A N ประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิม นี่หมวกม้าก็ประมาณนี้นะ ตัวอาร์มินนะครับ เป็น Minecraft นะก็คือ CUBE โอเค นี่ครับใส่ทับกันได้นะ ไอ้เหี้ยแม่งเท่ว่ะ เป็น Minecraft อะครับ โอเค ปึ๊บ นี่ย้ำว่าเป็นแค่ตัวอาร์มินตัวเดียวที่ใส่แบบนี้ได้นะ โอเคครับผมก็ขอตัดไปตอนสู้กับ แอนนี่กับไททันเกาะเลยนะไปเลย แอนนี่นะนี่ก็คือผมก็จะมา บอกนะครับว่ามันอยู่ด่านเท่าไหร่นะอยู่ด่านที่11นะครับถึง11ก็มันก็จะมีเลยนะถ้าถึงด่าน10ปุ๊บ11ปั๊บมันก็มีเลยนะแล้วต่อไปก็คือ ผมจะสอนวิธีการฆ่านันนี้นะก็คือทุกคนก็คงจะฆ่าแบบนี้นะ เนี่ยคงจะฆ่ากันแบบตรงๆอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย เชื้อเนี่ยเห็นไหม แบบมันต้องแบบทำแบบเหมือนเฉียงๆครับมันจะฆ่าง่ายนะ ก็โอเคครับ ก็ไปเจอกับไททันเกาะเลยนะไปเลยเกาะนะก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับก็อยู่ในด่านที่25นะครับโอ้โหผมเหนื่อยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ก็คือค่าก็คือเฉียงนะ เดี๋ยว พุ่งออกมาแล้วก็ฟังอย่างนี้นะ ปื๊เห็นไหมมันเข้านะเข้าแต่มันไม่ใช่เหมือนไททันแอนนี่นะ นี่ผมจะฟันแบบปกตินะ ปึ๊กเห็นไหมถ้าฟันแบบตรงแบบนี้มันจะไม่เข้าครับนี่ เอ้ยเย่เย่เย่อุ้ยแตกเลย โอ้ยอุ้ยมันอุ้ยเหี้ยหัวนะมันฆ่ายากด้วยแหละเพราะมันเป็นเกาะอ่ะ โอเคมา เก่งเหรอ อุ้ยเก่งเหรอเก่งเหรอครับ ตัวก่อนเล็งแล้วก็หมุน เชือกเห็นไหมครับนี่เห็น เอ้ยไททันเกาะกลางงานนะก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด sub ให้ผมด้วยโอ้เหนื่อยมากจริงๆค่า ชั่วโมงกว่า โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปนะครับบาย ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า